โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับแมคโคร ชะงักหมดเลยครับ โอ้ภาพนิ่งครับตอนนี้แมคโคร หยุดนิ่งหมดเลย เกิดอะไรขึ้น <laughs> โดนสตาร์ฟไปแล้ว ตอนนี้โดนสตาร์ฟครับรถดำ ออกไปพร้อมกันหมดเลยครับโอ้แน่นอนมากนี่ภาพนี้หาดูยากครับ จันชูก็กำลังตักใส่อินดี้อยู่ครับนี่ ตอนนี้ทีมงานเสียโดมก็จะขึ้นมายืนอยู่ข้างๆ จันชูแล้วนะครับ เอา พื้นที่ก็แบ่งๆกันไปครับผม นี่ฮะ ทีนี้ก็เข้าที่แคบกันหน่อยละ ออกตัวได้ครับออกตัวได้ จันชูให้สัญญาณแล้ว โอ้ กล้องผมก็ตะกุกตะกักเหลือเกิน อ่ะป๋าสวย โน่นครับตาน้อยบอกจะมาวันเสาร์นี้ครับป๋าน้อย175นะ มารอดูป๋าน้อยสายจวด ตอนนี้ก็เบรกตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวมันจะออกัน ทางขึ้นเกินไป ไปยืนด้วยกันหมดแล้วครับแมคโครตอนนี้ ยืนร่วมหมดเลย ต้องคานหนึ่งออกมาก่อนนะครับ ดูสภาพ ถนนเนี่ย เป็นคลื่นหมดแล้ว นี่ถ้าเจาะลงไปลึกๆเหมือนทีมงาน เสียโดมนี่ ดินไม่ติดกระบะนะครับ โอ้รถดำออกไปพร้อมกันหมดเลยอ่ะดูดิ ไม่เหลือรถดำเลยครับ ต้องตัดเลนแล้วครับไม่ตัดเลนไม่ได้ ทางนี้เป็นคลื่นเยอะ นี่ทีมงานเสียพีนี่เขา เอารถไถลงมาทำทางให้รถดำวิ่งเราก็อาศัยแจมซะเลยนี่เป็นไงล่ะ จวดกันแต่เช้าวันนี้ บางคันก็ ปาไป 6-7 เที่ยวนะครับ8 เที่ยว ใครหิวข้าวก็เข้าไปกินก่อนนะครับ งานแบบนี้ บางทีมเขาก็จะจอดกินกันเลย นี่ให้ดูทางออกตอนเช้าๆ โอ้ เริ่มออกอาวุธแล้วครับ NPR 210 เริ่มจวดแล้ว แหวกซ้ายแหวกขวาแล้ว <laughs> 210 แหวกซ้ายแหวกขวาแล้วครับมาไม่เหมือนชาวบ้านกันแล้วดู เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไร เวลาเข้ามาพร้อมกันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับความวุ่นวายมันก็จะเกิด <laughs> เอาโน่นโน่นเอาโอ้ ขุนเงินครับขุนเงินแทรกครับผม ตอนนี้ก็ รักษาแหนบไว้หน่อยเด้อนนเอ้ย เพราะว่า ทางตอนนี้คือ ถือว่าแบบ สุดๆนะครับย่ำแย่สุดๆเลย คือรับ ไม่สามารถรองรับรถดำได้ พร้อมกันนะครับ เส้นทางตอนนี้ ก็อาศัยว่า เหวี่ยงหัวเอานะครับ นะ คนที่ วิ่งแต่เช้าครับตอนนี้ก็เข้ามาก็ยกดำ เห็นไหมเขาดินเขาไม่ติดดำเลยเพราะว่าเขาได้ตักดินดาน นะครับเขาได้ตักดินดานแต่ของเรานี่โอ้ ตักขี้ตมพี่น้อง ตักดินทุ่งนาอยู่ครับแล้วตอนเช้ามีน้ำหมอกไง น้ำ ไอ้นี่ใส่กระบะด้วยโอ้ย บ่ต้องห่วงแล้วพี่น้องเอ้ย ติดกระบะครับ นี่ผมกะว่า ผมจะจอดแซะแล้วครับไม่ไหวครับผม ถ้าสะสมไปนานๆแล้วมันเหนื่อยนะครับสู้แบบ จอดแซะเรื่อยๆดีกว่านะครับ อาเต๋า เอาตัวเอาตัว เต๋านิสัยดีครับ พูดเพราะด้วยเต๋า แต่เสียอย่างเดียวพูดติดอ่าง เต๋าพูดติดอ่างอ้าวล่วงแล้วผ้าผม เก็บผ้าก่อน เวลาเต๋าพูดเต๋าจะ กับ เต๋านิสัยดี ไปดูที่เทกันเลย ทำไมคันนี้ขับรถแล้วเบรกยึกยักยึกยักครับ คืออะไร เขาว่าทำอะไร นี่ครับฟอร์จูเนอร์คันนี้ขับรถปาดหน้าผมแล้วเบรกจึ๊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 ก ไปแล้วอะไรวะ อะไรวะ เข้าผิดหรือเปล่าจะมาขนส่งแต่ว่าไอ้นี่ผิดหรือเปล่าเออใช่จริงๆด้วย นึกว่าตรงนี้เป็นขนส่งบ่ มาจะส่งตูดให้ <laughs> หิงครับหิงเทอยู่นู่น หิวจระบีแล้วแหนบหน้าแอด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  เดี๋ยวสับหนึ่งก่อนครับ ถ้าเรา ไปสองเลยมันกินกำลังรถเกินนะครับถ้าไปเกียร์หนึ่งก็ไปได้เรื่อยๆเนิบๆนี่นะ รับรองมันเอาเราไม่อยู่แน่นอน อันนี้เจ้าต้อมครับกำลังเทอยู่ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาต้องไปโบกแล้วครับ เพราะว่าไม่งั้นเทกันสเปะสปะแน่นอน ต้อมใจเย็นต้อมเอ๋ยใจเย็น ติดกระบะเหมือนกันครับ ทีมงานพวกเราติดกระบะอยู่แล้ว ดินอย่างนี้ โอ้ ตั้งกองอำนวยการแล้วครับ <laughs> ทีมงานรถไถมีกองอำนวยการแล้ว ต้องมีจุดพักเนาะมีที่กินข้าวนะครับ ไม่งั้นนี่รถไถจะไม่มีที่จอดรวมตัวกันกินข้าว ถุงมือไอ้อ้วนแน่เลยนั่นอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ ตอนนี้ก็8 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ รถเยอะมาก เพราะว่าคนออกไปทำงานเนาะ ออกไปทำงานนักเรียนด้วย โอ้รถเยอะครับรถเยอะ โอ้ท้องฟ้า สวยงามนะฮะ นี่ครับ บรรยากาศ สวยงามมาก นี่คันนี้กำลังขึ้นบ่อมานี่น้องใหม่ทีมงานโทรหนึ่งครับ เพิ่งมาถึงเมื่อวานนะครับผม ไอ้หนุ่มสำโรงทาบ ดูบรรยากาศ ท้องฟ้าก็สวยครับ ตัว แสงแดด เราก็ดีนะเราได้เกิดอยู่บนโลกใบนี้นี่ถือว่าสุดยอดแล้ว แค่ว่า ชะตาชีวิตของแต่ละคนนี่ มันไม่ได้ ต้องออกท่องโลก เหมือนกันหมด แต่เราก็มีโลกของเรานี่โลกของเราก็คือโลกที่อยู่กับบ่อดิน <laughs> นี่ครับโอ้ สุดๆเลยพี่น้อง งานนี้ ยิงครับ ยิงยิงยิงตอนนี้เสียตินตัก เขานั่งทำอะไรกันคู่นี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้อง FC ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ เอาแท็กซี่แท็กซี่โบกแท็กซี่ก่อนว่างแล้วนั่นนะแท็กซี่ครับ มีป้ายว่างด้วยว่างว่างโบกแท็กซี่ก่อน ครับ นี่ดูทีมงานรถดำรถหล่อแต่ละคันครับ สไตล์ใครสไตล์มัน นะครับในการแต่ง ระวังกันด้วยเด้อโอ้ยเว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 ้ย โอ้ยางก้าวมาข้างหลังยางก้าวมาข้างหลัง